สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การเปลี่ยนจอ Samsung A03 นะครับ เปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนให้ดู เอาถาดซิมออกก่อนครับ ถาดซิมออกก่อนครับดับแรก ถาดซิมออกเริ่ม
ไหนไข่แตกเออ
นี่มีซิมนะครับ เก็บไว้ ตรงนี้ แกะตรงนี้นะครับเล็บหยิกเลย บีบไป โอ้ เพิ่งตัดเล็บออกเมื่อวานครับใช้เล็บไม่ได้ นี่ก่อน นะครับ แล้วก็รีดเลยครับ แน่นมาก แกะเลยครับ รีดไปเลย แกะออกไปเลยครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขันน็อตช่องบนและช่องล่างครับ ขันน็อตออก ขันน็อตออกให้หมดเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีสายแพรอยู่ข้างล่างครับเราต้องขันน็อตข้างล่างด้วย ทั้งบนและข้างล่างนะครับ น็อตเยอะอยู่นะครับ ขันน็อตออกให้หมดเลย ขันน็อตออกให้หมดเลย ตัวนี้ลูกค้าทำจอแตกมานะครับเปลี่ยนจอ Samsung A03 นะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับเปลี่ยนเองก็ได้ที่บ้าน หรือ มีอะไร ดูแล้วใน วิดีโอที่ผม ในเคสที่ผม ทำอยู่นี้ตัวไหนไม่เข้าใจสามารถทักส่วนตัวผมมาถามได้นะครับ จอมีขายให้ครับ โอเคนี่ครับ ง่ายมากเอาซ็อกเก็ตออกนะครับ ซ็อกเก็ตออก โอเค เอาข้างบนออกครับ <coughs> ออกยากอยู่ ใส่มีน็อตบางตัวยังไม่ได้ ขันนะครับ นี่ไงเจอแล้ว นี่ยังไม่ได้ขัน เสร็จแล้วเราก็งัดออกเลยครับ งัดมาเลยนี่ไง นี่ครับ เก็บน็อตเก็บน็อต เสร็จเรียบร้อยตอนเอาจอเก่าออกนะครับ เราต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่า รอบๆนะครับ เพื่อให้ จอมันออกง่ายนะครับ ถ้าเราไปงัดจอเก่ามันก็จะแตกแล้วมันจะไม่สวย ขออนุญาตเป่าลมร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ เป่าใส่ตรงนี้เลยนะครับ <coughs> ต่อแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อใช้เครื่องเป่าลมร้อนเป่าตรงหน้าจอก่อนนะครับ เพื่อจะได้มางัดจอออกนะครับ งัดจอเก่าออกก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็มางัดเลยครับ งัดตรงหัวมุมนะฮะ เอาเลย งัดจอเก่าออกครับ ออกมาเลย งัดเลยครับ แน่นมาก แน่นมากครับ แกะออกเลยครับ แน่นมากครับ โอ้ น่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ระวังตรงนี้ครับ จะมีสายเพ มันสายเพ สายสัญญาณครับตัวนี้ เดี๋ยวมันจะดึงออกไป มันจะขาด โอเค เอาขึ้นมานิดนึงครับ เพื่อให้จอมันออกไป โอเค จอออกแล้ว จอแล้วทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดขอบๆนะครับ <coughs> ขอบๆนี่นะครับทำความสะอาด อย่าให้มีเศษแก้วเศษกระจกนะครับ ถ้ามีเศษแก้วเศษกระจก หรือ ทำความสะอาดไม่ดี มันจะทำให้ เวลาเราประกอบจอตัวใหม่เข้าไป มันจะทำให้ กดทับแล้วทำให้จอ ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปแตกได้นะครับ นี่เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ
หาผ้ามาเช็ดเลยนะ
<coughs> สะอาดดีๆ เอาจอใหม่มา test ครับ จอใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามา test เลย test ก่อนนะครับ จอใหม่ครับ test ก่อนใส่เข้าไปครับ อ้าว ไม่เข้า ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ติดอะไรมันไม่เข้า โอเคเข้าไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรอกเข้าไปแล้วครับ เทสครับ ใส่สายแพรข้างล่างครับ สายแพรตูดชาร์จครับตัวนี้มันเป็นตูดชาร์จ แล้วก็ไมค์ สายแพรตูดชาร์จสายแพรไมค์สายแพรกระดิ่งนะครับอยู่รวมกัน ใส่แบตเข้าไป ใส่ซ็อกเก็ตจอกดเข้าไป กดเสร็จ กดแล้วนะครับ กดแน่นครับบางตัวมันจะไม่เข้า เช็ดเลยครับเปิดเครื่อง ติดแล้วนะครับ นี่ครับเปลี่ยนจอ test ก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงอัดกาวนะฮะเดี๋ยวต้อง test ก่อน test จอให้ลูกค้าก่อนค่อยอัดกาวครับ test จอก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งรอมันบูตเครื่อง รอเครื่องบูตครับ โอ้บูตนานจังเลย อ๋อบูตนานจังเลยใช่ป่ะเนี่ย มันแม่นอยู่บ่ ปกติมันไม่บูตนานขนาดนี้นะครับ เราดูสักพัก ปกติไม่บูตนานขนาดนี้นะครับ หรืออาจจะเครื่องมีปัญหาก็ได้นะครับแบบนี้ มันบูตนานเกิน ใช่ไหมเนี่ย ลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ มันบูตนานเกิน เปิดใหม่อีกครับ อ่ะ รอเครื่องบูตก่อนนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่า เครื่องนี้มันช้าหรือเปล่า แต่ปกติแล้วใส่เข้าไปแบบนี้มันน่าจะขึ้นหน้าจอแล้วก็ ใช้งานได้เลย บูทนานมาก แม่นบ่ ไม่น่าใช่ บูทนานมากครับ มันใช่ไหมเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าใช่นะ ปกติมันไม่บูทนานขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวลองเทส จอใหม่ดูก่อนครับเผื่อบางทีเป็นที่จอ หลายอย่างอยู่นะ ถ้าเป็นแบบนี้ น่าจะเปลี่ยนจอแล้วไม่จบนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนจอไม่จบก็ได้แฟลชโปรแกรมด้วย ปกติซัมซุงมันไม่นานขนาดนี้ครับ ถ้าเป็น vivo ก็อาจจะนานนิดนึงอันนี้ซัมซุง ใส่ไปมันน่าจะขึ้นเลย หรือว่ามันเป็นที่จอก็ไม่มั่นใจครับลองมันจะเอาจอใหม่มาเทสดูก่อน ปิดไป โอเค เอาจอใหม่มาเทสดูครับ ลองจอใหม่เทสดูครับ จอมันน่าจะไม่ผ่าน หรือว่าเป็นที่โปรแกรมถ้าบูตนานๆแบบนี้น่าจะเป็นที่โปรแกรมด้วย เครื่องลูกค้าอาจจะกระแทกมาหนักแล้วก็ทำให้โปรแกรมไม่บูตนะครับ เครื่องไม่บูตค้างเขาว่าซัมซุง ถ้าเปลี่ยนจอแล้วไปหาอาจจะได้แฟลชโปรแกรมใหม่นะครับ โอเคลองดูก่อนครับ ลองเปิดเครื่องดูอีกรอบครับ ขึ้น รอนานอีกแล้วตรงนี้ บูทไม่ขึ้นครับ น่าจะเป็นที่โปรแกรมด้วย การแบบนี้ขันน็อตเลยดีกว่า ขันน็อตน่าจะได้แฟลชโปรแกรมด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยว จะขันน็อตเลยนะครับ ขันน็อตรอให้มันบูตเครื่อง น็อตด้านหลังก่อนนะครับ นี่ ใส่เพสัญญาณนะครับ ขันน็อตเลยจ้านี่ไง ถ้าเปลี่ยนจอมันก็ทำแค่นี้นะครับไม่มีอะไร แต่เดิมมากเครื่องอาจจะกระแทกมาหนักๆแล้วก็ทำให้ เครื่องไม่บูตหรือบูตช้า นะครับ เดี๋ยวเราต้องทดลองดูที่ตัวเครื่องอีกรอบหนึ่ง ทำนี้ผ่านจริงๆก็น่าจะได้แฟลชโปรแกรมใหม่ กดไปเลยครับ เอาไปเลยขันน็อตครับ ขันน็อตขันน็อตขันน็อต โอเคน่าจะบูตแล้ว บูตแล้วครับเรียบร้อย ขันน็อตเลยครับประกอบเลยเครื่องมันบูตช้าเฉย ผมนึกว่าจะได้แฟลชโปรแกรมด้วย ดีใจจังเลย ขันน็อตเลยประกอบเลยครับ น็อตเลยจ้า แค่นี้นะครับขันน็อตแล้วก็ประกอบฝาหลังแล้วก็อัดกาว ก็เป็นอันเสร็จนะครับเปลี่ยนจอไม่ยากนะครับเปลี่ยน เองก็ได้ที่บ้านง่ายๆมีไขควงตัวเดียวกับกาว ก็อะไรจอแค่นั้น สอบถามได้ครับถ้าไม่มีอะไรตัวไหน อะไรจอผมมีทุกตัว น็อตเลยจ้า เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนจอ Samsung A03 เสร็จเลยเราก็ใส่ฝาหลังเข้าไปเลยครับ ใส่ฝาหลังเลยครับ นี่ใส่เข้าไปเลยครับอ๋อ กดเบาๆนะครับ ระวังตัวจอจอแตก กดเบาๆ เรียบร้อย เปลี่ยนจอ Samsung A03 เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ รับดูรับชมและก็รับฟังฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ